พูนไปพูนแล้วไปพูนแล้วไปพูนแล้ว <laughs> นี่แหละชีวิตแบบที่เพิ่นบอกว่าคนรวยได้แบบไอ้นี่เศรษฐีเด้เศรษฐียามมื้อเช้าเพิ่นก็เอาเงินออกมาตากแดดยามมื้อแลงเพิ่นก็เอาเงินไปเข้าธนาคารเงินของเพิ่นก็คือหมายความว่าเพิ่นเอาควายเนาะพี่น้องเอาควายเอางัวยามเช้าเอามาเลี้ยงตากแดดเนาะยามมื้อแลงเพิ่นก็เอาไปเก็บเข้าคอกเข้าแลงขออนุญาตลงมาจากข้าวเด้ออ๋อเสาไฟฟ้าเพิ่นมาลงตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะจากจุดที่บ่าวโบมาผู้นี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมาพิสูจน์กันนะฮะโดยความที่บ่ฮู้นะฮะด้วยความที่บ่ฮู้แล้วก็ความที่อยากเห็นก็เลยอยากมาถ่ายคลิปวิดีโอเบิ่งนะฮะโอ้นี่แหละคือเสาไฟฟ้ามาตั้งแต่หมู่บ้านทางดินเนาะพี่น้องเนาะมาฝั่งนี้จะเห็นฝูงควายนะฮะพ่อใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่พุ่นเก็บเอาภาพบรรยากาศของอ่าบ้านนอกของประเทศไทยเด้มาเบิ่งไอ้ท่องเพิ่นบ่เคยเห็นควายพี่น้องเอ้ยนะฮะหาเบิ่งได้ยากว่าซั่นนะฮะจากกรุงเทพมื้อนี้ก็ถือว่ามาอยู่ที่บ้านหนองย่างแม่นบ่ย่าอยู่นี่นี่บ้านหนองย่างตำบลละหานปลาขาวเอ้ยเบิ่งจักโตนี่นะของข้อยจะจื้อบ่สองสี่หกแปดสิบเอาขึ้นแต่สิบโตหายไปตัวหนึงแหละหายไปใช้ตัวหนึง
หกแปดสิบสิบเอ็ดโตพี่น้อง
โอ้ยอันนี้แหละอยู่ที่อ่าบ้านนอกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ควายเจ้าบ่นี่ยาย
แม่นจ้ะ
โอ้จะเป็นเศรษฐีเลยเนี่ยจะมีควายหลายตัวเนี่ย
คันว่าขายก็บ่ได้เป็นดอกเศรษฐีขายยังก็สิได้เป็น
ฮะ ต้องสร้างว่า
อืม
สิบตัวเนี่ยปกติแล้วเพิ่นขายตัวละเท่าไหร่ยายเนี่ย
โอ้ยแต่กี้มันก็แพงอยู่แหละตัวละสี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่น
เดี๋ยวนี้มัน
มันเป็นจังได
แม่ใหญ่ๆมันราคามันลงจ้ะ
ราคามันลง
ลง
โอ้อันนี้คือ
ลง
ชีวิตแบบมีความสุขอยู่ด้วยเนี่ย
แม่น
พี่น้องเอ๋ยเนี่ย
คันบ่มีหนี้บ่เป็นหยัง
อยู่กับบ้านตัวเอง มีความสุขบ่เนี่ยเจ้า
มีจ้ะ
โอ้มาอันนี้นี่คือหนึ่งตัวอย่างเด้อมีความสุขโอ้ถ่ายรูปไปเรื่อยๆเด้อ
ได้เลย
ถ่ายรูปคนเลี้ยงได้บ่
ได้
อ๋อนี่มาเขาเนี่ยถ่ายรูปคนเลี้ยงวันนี้สิมาถามเอื้อยแล้วเอื้อยเอื้อยจะซื้อหยังเนี่ย
ซื้อโสภามะเกลือสีจ้ะ
โอ้เอื้อยอยู่บ้านนี่ตั้งแต่น้อยบ่
แม่นจ้ะ
ใหญ่อยู่นี่เกิดอยู่นี่เลย
แม่น
เคยเลยไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ่
เคยจ้ะไปเป็นสาวโรงงานคือกันล่ะ
เฮ็ดอยู่ไส อยู่ไสเอื้อยบอกได้ได้บ่
อยู่อันสมุทรปราการจ้ะ
โอ้ยอยู่หม่องผมอยู่เลยบางปูนิคมอุตสาหกรรมบางปู
อืม
แม่นบ่
อันนี้อยู่บางบ่อ
บางบ่
อืมอยู่บางบ่อมาเฮ็ดงานอยู่บางบ่อตะกี้ไปเป็นสาวซัมซุงล่ะ
โอ
อืม้เฮ็ดงาน
ได้จักปีเอื้อย
อ้าวอยู่ได้สิบปีพุ่นละบัดนี้ก็กลับขึ้นมาดิ
เอาถามแน่ถามแน่อย่าฟ้าวเป็นหยังคืออยากจะกลับมาอยู่บ้าน
อืม ก็มันเบื่อแหม อยู่ไปก็โอ้ยน่าเบื่อชีวิตซ้ำซาก
โอ้
อืมเฮ็ดไปก็ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแต่งานค่ำมาก็นอน มาอยู่บ้านเฮามันสำบายตอนเป็นเจ้านายเจ้าของ
โอ
อืมอยาก้ขายก็ได้ขายคันบ่ขายก็เก็บไว้จั่งซี้แหล้วอืม
โอ้โห
เอาเงินออกมาตาก
โอ
ตาก้แดดยามมื้อแลงก็เอาไปเข้าธนาคารไว้คือเข้าคอก
โอ้
<laughs> ส่ำนั้นล่ะ
ที่แรกก็บ่เข้าใจ
จ้า
ยามเช้าก็เอามันมาเลี้ยงเนาะ
เออ
โอ้ชีวิตแบบมีความสุขอิจฉาเด้อิจฉาเด้แต่ว่าผมผ่านไปผ่านมาน่ะก็มาเห็นเอื้อยเราเอื้อยเราเลี้ยงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะก็เลยขอเนี่ยลงมาถ่ายคลิปนะครับผมก็เป็นอ่าเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการคือกันนะแต่ว่าเป็นคนฝั่งลาวเด้อเอื้อย
บ่
ฝั่งลาวก็เลยมาเห็นเอื้อยก็เลยถ่ายคลิป
จ้าจ้า
ถ่ายคลิปวิดีโอออกช่อง YouTube เด้
จ้า
ช่องบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวเคยเบิ่งบ่
ก็บ่ท่าได้เบิ่งดอกเพราะว่ามันเจ้าของก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์จั่งซี้นะก็เบิ่งตั้งแต่เฟซธรรมดาจั่งซี้นะ
เฟซก็มี
แม่น
บัดนี้เอื้อยสิอ่าได้ออกโซเชียลเด้เนี่ย
<laughs>
มีมีโทรศัพท์อยู่บ่ตอนนี้
มีอยู่จ้ะ
พิมพ์เบิ่งดูน่ะโบโซลาร์เซลล์น่ะเห็นปึ๊บเลยเด้น่ะ
แม่นบ่
แล้วเอื้อยก็เปิดเบิ่งเลยเบิ่งยัง Facebook ก็ได้พิมพ์โหลดโบโซลาร์เซลล์น่ะขึ้นโหลดโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะชีวิตแบบมีความสุขเด้เนี่ยบ่าวโบเองเห็นแล้วก็ถือว่าอิจฉาเอื้อยเพิ่นเนาะอันนี้น้องน้ำโอ้ยไอดินกรีนโคนเฮ็ดงานอยู่บางบอว่าซั่นเนี่ยฮะ
วางได้ก่อ
ชื่อโบโซลาร์เซลล์เอื้อยพิมพ์เลยบอใบไม้โอบอใบไม้โบโซลาร์เซลล์แล้วเอื้อยก็กดติดตามเด้อเอื้อยสิได้เห็นอ่าคลิปเอื้อยออกโซเชียลเด้เนี่ยอันนี้แม่นหน้าเอื้อยบ่เนี่ย
บ่จ้ะเป็นของอันสาธารณะเขาเจ้านั่นล่ะ
โอ
นะสาธารณะติดกับหนองนี่ล่ะ
้ เห็นบ่เห็นบ่ชีวิตมีความสุขเด้อนี่หนึ่งตัวอย่างนะครับบางคนก็ดิ้นรนเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ดิ้นรนไปอยู่กรุงเทพเมืองใหญ่ไปเกาหลีบ่อยากไปเกาหลีบ่
บ่ได้ไปดอกแฟนไปแล้ว
เอาแฟนไปแล้วเอื้อยอยู่บ้าน
<laughs> จ้าแฟนไปทำงานแล้ว
ก็ได้ จังว่าเดี๋ยวมาเห็นก็จะว่าเวลาผมไปต่างจังหวัดจังซี่เอื้อยอยากถ่ายเรื่องราวของวิถีชีวิตคนบ้านเฮานั่นเออคนบ้านเอื้อยนั่นแหละผมกับคนลาวเนาะก็เดี๋ยวมาเห็นมื้อนี้ก็โอ้โหเห็นเราเลี้ยงงัวเราก็สิมีความสุขแท้เราบ่อยากไปกรุงเทพนำเพิ่นแน่บ่บ่อยากมีรถงามๆขี่นำเพิ่นแน่บ่เนาะนะครับหรือว่ามักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่เอ้าเห็นบ่เอ่ยเห็นบ่เห็นบ่
ใส่อันใด
พิมพ์พิมพ์ค้นหาที่ละเอ้ยเดี๋ยวเด้อ
เฮ็ดบ่เป็นดอกอ่ะ
นี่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 
ตัวนี้บ่
ให้พิมพ์ว่าโบเด้อสระโอโบนะ
โบ้ฮึโบ
แมนโบบอยไม้สระโอโบโบโซลาร์เซลล์
เอาได้สิพิมพ์หาดอก
พิมพ์เบิ่งเอื้อยผมสิให้เบิ่งเบิ่งเพราะว่า
อ่าพิมพ์ให้แหน่ก็สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะพิมพ์ให้เอื้อยก่อนแป๊บนึงเอาเอื้อยแล้วไปแล้ว
บ้านเนาะติ
เอื้อยแล้วไปแล้วชีวิตแบบมีความสุขพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือชีวิตแบบมีความสุขเด้พี่น้องเอ้ยนะบ่าวโบเองก็คือว่าได้มาเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาได้เห็นถนนเมื่อกี้นี่ถนนที่เป็นอ่าคอนกรีตแน่ถนนที่เป็นเอ่อถนนดินนำแน่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอื้อยแล้วไปพุ่นแล้วเอื้อยแล้วว่ามีความสุขหลายใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพกะสมุทรปราการเนาะพูนไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว <laughs> นี่แหละชีวิตแบบที่เพิ่นบอกว่าคนรวยเด้พี่น้องเอ้ยนี่เศรษฐีเด้เศรษฐียามมื้อเช้าเพิ่นก็เอาเงินออกมาตากแดดยามมื้อแลงเพิ่นก็เอาเงินไปเข้าธนาคารเงินของเพิ่นก็คือหมายความว่าเพิ่นเอาควายเนาะพี่น้องเอาควายเอางัวยามเช้าเอามาเลี้ยงตากแดดเนาะยามมื้อแลงเพิ่นก็เอาไปเก็บเข้าคอกเข้าแลงนะฮะเหมือนเศรษฐีคือกันนะเพิ่นเอาเงินเข้าไปเก็บไว้ธนาคารเพิ่นก็เอามาใส่เอื้อยเพิ่นนี่นี่คือเงินเพิ่นเองงัวควายนี่โอ้นี่แหละสิ่งที่คนอยากจะมีเนาะมื้อนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าได้มาเบิ่งท้องไร่ท้องนาท้องฟ้าแดดแห้งๆแดดแห้งๆอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยเอ้าท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมีความสุขเนาะบ่มีหนี้บ่มีสินนะคือจังเอื้อยเพิ่นนี่อื้อหือมีความสุขหลายนะฮะเอ้าเดี๋ยวถามไอ้ทองก่อนเพิ่นอยากมีความสุขคือเอื้อยเพิ่นบ่เจ้าบ่อยากมีความสุขบ่อ้าย
ว้ายเรื่องมีความสุขน่ะอยากมีแหล้วจัก
เอาคือบ่มี
เอาก็สิเฮ็ดจั่งใดแหล้วแนวมันบ่มีมันก็ต้อง
สร้างว่า
ดิ้นรนหาจั่งซี้แหละ อยากมีอยู่ความสุขทุกคนเด้
อืม เจ้าเห็นบ่งัวควายเมื่อกี้นี่
เห็นอยู่ แต่ว่าอันนี้อยากมีคือเขาอยู่เดะ
เอาก็มีก็มีติแหละ
มีมันบ่มีปัญญาจะไปซื้อมันแหล้ว ก็อยากมีอยู่เอ้าคันมีเราก็ต้องซื้อ
มาสร้างว่า
ซื้อก็มาเลี้ยง เลี้ยงจั่งจั่งแพร่เดะ
มันสิบ่ทรมานบ่เฮาไปเลี้ยงแล้วหาข้าวหาน้าเออหาหญ้าหาหยังให้งัวควายกิน
มันก็ต้องจำเป็นเดะ จำเป็นเดะสิ่งที่มัก
โอ้
เออ มักคนละแบบ
มักคนละแบบ
เออ มักคนละอย่าง มันบ่คือกัน บางคนก็มักงัวเลี้ยงงัว บางคนก็มักเลี้ยงควาย ตั้งแต่แต่แต่ละคนสิมักบ่คือกัน บางคนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็แล้วแต่ผู้มัก
ถามอ้ายแหน่แล้วอยู่บ้านอ้ายอ้ายบ่มีบ่คือจังมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
โอ้ยก็ญ้อนบ่มีนี่ล่ะจั่งมา
โอ้
คันมีก็บ่มาแหล้ว
โอ้แดดอ้ายแล้วก็ร้อนเนาะ
ตากแดดตากจั่งซี้เนาะ คันอยู่ฮ้วยคันมีคืออยู่บ้านนี่ฮ้วย ขายงัวขายควายนี่แหละ มันก็ไปนั่งอยู่ห้องแอร์พู้นแหล้ว
โอ้ โอ้
ไผก็อยากใฝ่ฝัน
ไปอ้ายเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันปะ
ไป
ไปลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้มากับไม้ทองเด้ไปอ้ายปะ
นี่ตากแดดตากลมจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยหน้าแดดหน้าเอ้อหน้าแหลหน้าดำ
<laughs>
เออ
เออเบิ่งหน่อยทั้งนานเลยอ้าย
ป๊าโธ่
ด้านข้างด้านข้างอ้ายด้านข้างโอ้อันนี้คือบ้านนอกเลยเอ้ยเอ้ยเอาขึ้นรถจักโตได้ได้บ่
ว้ายว้ายมันสิซนเอาเดะนี่
เอาขึ้นรถจักโตแน่
มันสิชนควาย
โอ้ อันนี้แหละพี่น้องเอ๋ยคือชีวิต ต่างจังหวัดของประเทศไทยเนาะชีวิตแบบมีความสุขเด้ บ่าวผมเองนี่แหละก็มักหลายมักหลายนะฮะเป็นคลิปวิดีโอที่ได้มาพบมาพ้อนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ๋ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน เอาควายอาบน้ำบ่เอ้ย โอ้กินยาแล้วก็อาบน้ำเนาะเอ้ยเนาะ คือมีความสุขแท้เด้ ผู้ใดอยากมีความสุขก็มาเด้อมีความสุขมาคือเอ้ยเรา
ควายหลายปี
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นี่แหละคือความสุขที่ เอื้อยเราอยาก มาอยู่บ้านนอก ของเราเนาะเราว่าอยู่ที่ กรุงเทพก็หลายปี
พูดลูกน้อยเป็นตาฮักขนาด
โอ้โห ชีวิตชีวิตอิจฉาเด้ พาอ้ายแล้วลงห้องซะบ่เนาะไอ้ท่องเอ้ย
อืม ลงก็นั่งไห้แล้ว
นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านดอกแลนไก่ที่เพิ่นว่า คันว่าไปหาเฮียนก็บ่ฮอนมีดอกความรู้นะฮะ ความสุข อยู่ที่เฮาเลือกอยู่ที่เฮาอยากจะเฮ็ดนะฮะ พูดเหลียวเบิ่งหน้าอีกได้อ้าย โอ้เดี๋ยวเบิ่งหน้า
อยากเข้ากล้อง
อยากเข้ากล้องติ
อืมอยากเป็นนางแบบ
ว่าซั่นบ่
งาน
โอ้นอกจากก็ได้ ไปเด้อเด้อพี่น้องไปเด้อเด้อ